มีแต่คนสวยๆนะฮะ
สวยมากค่ะ ตอนนี้พิธีกรกำลังมองแบบอึ้งๆนะคะ สวยทุกท่านเลยนะคะ
หนักใจแทนท่านประธานคณะกรรมการและท่านคณะกรรมการทั้ง4ท่านนะ
ทั้ง 5 ท่านค่ะ
ทั้ง5ท่านนะครับ
หนักใจนะคะวันนี้ ทราบว่าท่านคณะกรรมการต้องเตรียมแว่นมาเลยทีเดียวนะคะ <laughs> ต้องซูมเลยนะคะ
สวยงามมากๆนะฮะ พบกับสาวงามหมายเลขต่อไปครับ สาวงามหมายเลข3นางสาววชิราพรชื่นชม หรือน้องเกรซครับ
ค่ะสัดส่วนนะคะ 33 26 33 น้ำหนัก 53 กิโล ส่วนสูง 167 กิโล 167 เซนติเมตร น้องเกรซนะคะ จากตำบลโคกกกม่วงค่ะ
ครับลูกหลานพี่น้องชาวตำบลโคกกกม่วงนะฮะ
เลิศสุดนะคะ ช้างเผือกจริงๆนะคะ คุณครูปิ๊กคะ
ครับผม ตอนนี้ผม หันไปดูทางดอกไม้นะฮะ
ค่ะ
รอบที่1ยังเหลือไหมฮะ
ค่ะ
หรือเหมาหมดแล้วฮะ
น่าจะโดนเหมาหรือเปล่าคะ <laughs> เรายังเหลือนะคะ เหลือ
ครับผม
กำลังใจนะคะ คือดอกไม้นะคะ
พบกับสาวงามหมายเลขต่อไปครับ สาวงามหมายเลข4นางสาวสศิภาพรพวงปัญญาหรือน้องโอปอครับ
ค่ะสัดส่วน 34 26 36 น้ำหนัก 55 กิโลกรัม ส่วนสูง 170 เซนติเมตร
ครับ
จากตำบลโคกสูงค่ะ ไปเนาะโคกสูงเนาะ
รู้สึกว่าสายนกแก้วจะเชียร์ทุกหมายเลขนะครับ
ใช่ไหมคะ <laughs> ถือว่าเป็นกลางว่าอย่างนี้นะคะเป็นกลาง
เป็นกลางครับเป็นกลาง
เชียร์ทุกหมายเลขเลยนะคะตำบลสระนกแก้วเรา
ครับน้องโอปอครับ สาวงามจากตำบลโคกสูงครับ
สวยงามมากๆนะคะ พิธีกรยิ้มไม่หุบเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ยิ้มกับน้องนะคะเอ็นดูนะคะสวยงาม โอ้โคกสูงแหม <laughs>
ขอบคุณสาวงามหมายเลข4ครับ พบกับสาวงามหมายเลขต่อไปครับสาวงามหมายเลข5นางสาวกิรัตยากัตติยะหรือน้องข้าวเหนียวครับ
ค่ะสัดส่วน 34 28 38 น้ำหนัก 57 กิโลกรัม ส่วนสูง 170 เซนติเมตร ตำบลแวงส่งเข้าประกวดค่ะ อยู่ใส่นอตำบลแวงนอ
อยู่นี่แหละครับตำบลแวง
เอาบอ
ยืนอยู่นี่กับตำบลแวงนะครับผม
โอ้ท่านพิธีกรตำบลแวงตัวนี้ ดิฉันกับตำบลสระนกแก้วล่ะ <laughs> ตายแล้วเป็นกลางค่ะ สวยค่ะ สวย สวยน่ารักนะคะ ถ้าให้ดิฉันไปเดินอย่างนั้นเป็นยังไงครูปิง จะอ้อนหวานเป็นสันบอ
น่าจะได้เยอะนะครับ ครับขอบคุณสาวงามหมายเลข5ครับน้องข้าวเหนียวจากตำบลแวงครับ พบกับสาวงามหมายเลขต่อไปครับ พบกับสาวงามหมายเลข6นางสาวปริยพรโบรณกิติหรือน้องเดียครับ
สัดส่วน 32 26 36 น้ำหนัก 54 กิโลกรัม ส่วนสูง 165 เซนติเมตร พรหมสวรรค์ส่งเข้าประกวดค่ะ ปาโท น้องเดี นะคะ โอ้ยหนักใจแทนท่านคณะกรรมการจริงๆนะคะในค่ำคืนนี้นะคะ เรายิ้มค่ะครูปิงคะแต่ด้านล่างท่านคณะกรรมการนี่เคร่งเครียดนะคะตอนนี้ ขอเสียงตะบอลพรหมสวรรค์หน่อยค่ะ โอ้ดอกไม้คือสิหลายได้นี่เนาะ
กองเชียร์ล้นหลามครับจากพรหมสวรรค์
ตอนนี้ดอกไม้เราเป็นไงคะครูปิง
ยังได้เรื่อยๆอยู่นะฮะ
ยังได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ดอกไม้นะคะขอนำเรียนว่ามีผลต่อคะแนนนะคะ Popular Vote นะคะ ขวัญใจพี่น้องชาวโพนทองในค่ำคืนนี้นะคะ
ขอบคุณสาวงามหมายเลข6ครับน้องเดียปริยพรบุรณกิติจากตำบลพรหมสวรรค์ครับขอบคุณมากครับ เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะ พบกับสาวงามหมายเลขต่อไปครับสาวงามหมายเลข7นางสาวปานิสราพลสุวรรณ หรือน้องๆครับ
สัดส่วน 32 24 34 น้ำหนัก 43 กิโลกรัม ส่วนสูง 160 เซนติเมตร ตำบลอุ่มเมาส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับสาวงามน้อง น้องฮะเธอชื่อน้องนะคุณน้อง
น้องๆค่ะ น้องๆนะคะ
น้องๆครับจากตำบลอุ่มเมาครับ
ค่ะ กองเชียร์ตำบลอุ่มเมาอยู่ไหนคะ
อ๋อโซนโน้นนะโซนโน้น
อ๋อโซนด้านซ้ายนะคะ
ครับเชิญผู้มีเกียรติครับ สาวงามหมายเลข7ครับคุณน้อง นะครับนางสาวปณิสราพลสุวรรณจากตำบลอุ่มเมาครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เดินทางมาถึงสาวงามหมายเลขต่อไปครับ เราเดินทางมาถึงสาวงามหมายเลข 8 นางสาวกิตติมายาเดฟ หรือน้องฟรีมครับ
สัดส่วน 32 28 36 น้ำหนัก 51 กิโลกรัม ส่วนสูง 160 เซนติเมตร ตำบลสระนกแก้วส่งเข้าประกวดค่ะ เกิงหนึ่งเลยได้เนี่ย
ใจจี๊ดจ๊าดสดชื่น ลองเลยแฟนต้า สูตรใหม่ใช้
น้องฟิล์มนะคะ จากตำบลสระนกแก้วค่ะ
กับสาวงามจากตำบลสระนกแก้วครับกองเชียร์ล้นหลาม
ดอกไม้เยอะมากนะคะ ประเมินด้วยสายตานะคะ ตอนนี้ตำบลอื่นนะคะ ตำบลที่ท่านอยากจะเชียร์ลูกหลานของท่านนะคะ สามารถที่จะซื้อนะคะ คูปองแล้วก็รับดอกไม้ได้เลยนะคะ น้องกิตติมายาเดฟนะคะ หรือน้องฟิล์มจากตำบลสระนกแก้วค่ะ กำลังใจล้นหลามมากๆนะคะ
ขอบคุณสาวงามจากตำบลสระนกแก้วครับ สาวงามหมายเลขต่อไปครับ สาวงามหมายเลข 9 เธอชื่อเดียวกันกับสาวงามหมายเลข 8 ครับน้องฟรีมเช่นกัน นางสาวสุวัธิดาทาคำมูล
สัดส่วน 32 24 36 น้ำหนัก 54 กิโลกรัม ส่วนสูง 165 เซนติเมตร ตำบลคำนาดีส่งเข้าประกวดค่ะ โอ้โซนด้านหน้านะคะ กองเชียร์นะคะ พี่น้องชาวตำบลคำนาดีอยู่ไหนคะ ข้างเวทีที่ฉันก็มีค่ะ ตกใจหมดเลยนะคะ น้องฟิล์มนะคะ จากตำบลคำนาดีค่ะ สวยงามนะคะ
สวยงามมากๆครับน้องฟิล์มครับนางสาวสุวชิดาทาคำมูล จากตำบลคำนาดีส่งเข้าประกวดครับ เดินทางมาถึงสาวงามหมายเลข10ครับ นางสาวอริตราศรีบรรเทา หรือน้องครีมครับ
สัดส่วน 34 24 35 น้ำหนัก 50 กิโลกรัม ส่วนสูง 170 เซนติเมตร ตำบลโพทองส่งเข้าประกวดค่ะ เลือกไม่ถูกจริงๆนะคะในค่ำคืนนี้ คุณสมบัติพร้อมนะคะ ความสวยงามพร้อมนะคะ น้องครีมนะคะจากตำบลโพทองค่ะ
สำหรับใน การ เดินรอบที่หนึ่งนี้นะครับท่านคณะกรรมการจะดูการเดินรูปร่างสัดส่วน นะครับรวมไปถึงบุคลิกท่าทางต่างๆไหวพริบปฏิภาณในการแก้ปัญหาในการเดิน นะครับผมเชื่อว่านะครับทุกๆเวทีก็จะประสบปัญหานี้มาโดยตลอด นะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าและก็พื้นเวทีแต่เหนือสิ่งอื่นใดนี่คือบททดสอบของสาวงามนั่นเองครับขอบคุณน้องครีมครับนางสาวอาริตาศรีบรรเทาจากตำบลโพทองครับ เดินทางมาถึงสาวงามหมายเลข11ครับ สาวงามหมายเลข11ครับนางสาวชนาพรเติมวุฒิหรือน้องหยกครับ
ค่ะสัดส่วน 34 29 39 น้ำหนัก 62 กิโลกรัม ส่วนสูง 165 เซนติเมตร ตำบลสว่างส่งเข้าประกวดค่ะ ขอเสียงตำบลสว่างหน่อยค่ะ สำหรับรอบที่ 1 นะคะ คะแนนรวมจะอยู่ที่ 100 คะแนนนะคะ ท่านคณะกรรมการก็จะดู คะแนนการแต่งกายถูกต้องสวยงามนะคะ บุคลิกภาพการเดินการยืนการไหว้ รูปร่างและหน้าตาสวยงาม และก็การแนะนำตัวคนละไม่เกิน 2 นาทีนะคะ ก็จะอยู่ในกระบวนการขั้นตอนต่อไปนะคะ ในการเดินแต่ละรอบนะคะจะมีคะแนน รอบละ100คะแนนนะคะซึ่งสาวงามจะต้องเก็บให้เยอะที่สุดนะคะคะแนน2รอบรวมกันนะคะก็จะเป็นผลคะแนนค่ะ
ครับขอบคุณสาวงามหมายเลข 11 ครับนางสาวชนาพรเติมวุฒิหรือน้องหยกครับจากตำบลสว่างส่งเข้าประกวดครับ เดินทางมาถึงหมายเลขสุดท้ายครับหมายเลข 12 นางสาวธัญลักษณ์วรบุตรหรือน้องดินสอครับ
ค่ะสัดส่วน 32 25 35 น้ำหนัก 50 กิโลกรัม ส่วนสูง 175 เซนติเมตร ตำบลวังสามัคคีส่งเข้าประกวดค่ะ ใส่นอตำบลวังสามัคคีค่ะ
สาวงามทั้ง 12 หมายเลขบอกว่า เปลี่ยนจากเสียงกรี๊ด และเสียงปรบมือเป็นดอกไม้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวงามนะคะ
<laughs> เต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียวนะครับ
ในการมอบดอกไม้นั้นนะคะเราจะปล่อยนะคะให้มอบพร้อมกันนะคะหลังจากที่แนะนำตัวเสร็จนะคะ น้องดินสอค่ะจากตำบลวังสามัคคีค่ะ